สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาอยู่กันที่นครนายกนะ วันนี้เรามาเที่ยว เป็นทริป สองเรา มากินข้าวเที่ยง กันที่ไม่เที่ยงก็ดีตอนนี้ก็ <laughs> บ่ายกว่าๆแล้ว เรามากันที่ แก่งสักอย่างนะตรง มันจะอยู่ใกล้ๆกับ รีสอร์ท เอ้ย อะไรวะ รีสอร์ทน้ำซับ น้ำซับรีสอร์ทประมาณนี้แหละ นี่ก็จะมีมีน้ำประมาณนี้เลย เป็นคลอง เป็นคลองที่ไหลลงมาจากเขื่อนนั่นแหละ อยู่ใกล้ๆเขื่อนเลย search ว่าน้ำซับรีสอร์ทก็ได้ จะอยู่ข้างๆกัน นะถ้าตรงรีสอร์ทอยู่ตรงนู้นเลย วิวก็ประมาณนี้เลยทุกคน ก็จะมีเนี่ย มันมีเหมือนแค่ที่มีหลังคาให้เช่านะ อยู่ริมริมน้ำนี่นี่ ก็เดี๋ยวเรา ว่าจะหาอะไรกินที่นี่ก่อน กินเสร็จก็เดี๋ยวเราจะไปที่ เขาช่องลม ไปตรงไปล่องเรือแล้วก็ไปน้ำตกช่องลมกัน เขาช่องลม ทุกคนครับ ตอนนี้เรามาที่น้ำตกคลองพามนะ ใช่ป่ะไม่ได้นะ ถ้าออกชื่อผิดขออภัยด้วย นี่นี่ก็เรือมาจอดตรงนี้ เขาก็จะจอดให้เรามาถึงที่พักแล้ว ที่พักเราชื่อไอดิน รีสอร์ทนะ ก็ ที่พักจะเป็นห้องเราได้เราเราจองผ่าน Agoda นะ ได้ราคาประมาณ เก้าร้อย ยี่สิบ บาท นี่ก็เราจองสองห้องนะมาสี่คน ก็นี่ เราได้เป็นห้องติดกันแบบนี้เลยก็คือมันเหมือนจะเป็นทรงบ้านอะไรเงี้ย แล้วก็ได้ห้องติดกันสองห้อง เดี๋ยวพาไปดูด้านในนะว่ามันมีอะไรบ้าง ด้านหน้าห้องก็จะเป็น ระเบียงแบบนี้นะ แล้วก็มีที่จอดรถ ข้างๆบ้าน เปิดเข้ามาข้างใน
เอ๋
ก็ก็จะมีผู้หญิงอยู่หนึ่งคน เอามาคอยเอามาคอยต้อนรับเรา
ไม่ใช่แม่บ้านนะ สวัสดีค่ะ
อืม อันนี้ เท่าไหร่เนี่ย
ฮะ
เท่าไหร่เนี่ย
ให้ฟรี
โหยแพงอ่ะ
โอ๊ย
นี่ก็จะมีเตียงประมาณนี้ มีแอร์นะ ปกติเลย มีโต๊ะอันนี้ให้ มีโต๊ะเหมือนวางของ มีกระจก มีน้ำสองขวด มีตู้เย็นเล็ก เอาดูห้องน้ำนี่นี่มีมีที่แขวนเสื้อผ้าเลยเก๋ๆเลย อันนี้ห้องน้ำนะทุกคน นี่ ประมาณนี้ แล้วก็ ก็จะมีข้างหลัง นี่ข้างหลัง นี่ก็จะมีตรงนี้ตรงนี้เป็นเก้าอี้โต๊ะนั่งแล้วนี่ก็เป็นเหมือนสระน้ำนะ แต่ว่าตอนนี้มันมืดอ่ะ มันน่าจะไม่เห็น ก็ประมาณนี้แหละ เก้าร้อย อยู่ใกล้ๆกับเขื่อนขุนด่านเลย ห่างกันประมาณ แปดกิโล โอเคครับ เดี๋ยวเราว่าจะออกไปเดินตลาดเท่งนะ เดี๋ยวถ่ายให้ดู เดี๋ยวขออาบน้ำแต่งตัวก่อน ทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดเท่งแล้วนะ ก็ตอนนี้นี่คือ <laughs> เงียบมาก เหมือนเขาเพิ่งเปิดวันแรกด้วยแหละ หลังจากโควิดอ่ะ ก็เลยแบบจะเงียบมากๆเลย เดี๋ยวเราจะพาดูบรรยากาศรอบๆนะว่าว่ามันเป็นยังไง มาครั้งแรกเหมือนกัน นี่ก็จะมีโซนเสื้อผ้า นี่แมลงทอด โอ้โห บ้านแมลงนะทุกคน <laughs> หอมเลยอ่ะ กลิ่นหอมมาก เนี่ย เนี่ย มีปลา มีแมลง เขาชอบ อุ้ย นี่ตัวใหญ่มาก อุ้ย ทุกคน ตัวใหญ่มาก สแกนคนละครึ่งนะครับ อันนี้เป็นร้านซูชิทุกคนนี่ มีซูชิสิบห้าบาท ไม่มีเคสโทรศัพท์ด้วยน่ารัก นี่ เดี๋ยวคนนี้เป็นช็อกโกแลตฟุ้งฟิ้งนะ นี่ช็อกโกแลตฟุ้งฟิ้ง ชิ้นละสิบบาทเอง นี่ช็อกโกแลตฟุ้งฟิ้ง อะไรวะเนี่ย ยอด
โคตรฟินเลย
นี่อร่อยวะแมลงทอดทุกคน นี่แมลงทอด มาดูแมลงทอดหน่อย แมลงทอดกี่บาทเนี่ยเดี๋ยวเนี่ย อร่อยดีอะอร่อยไหมเด้อเค็มดีสะใจ <laughs> ไปกินเฉาก๊วยเฉาก๊วยคุณพระโอเคครับขอบคุณครับได้แล้วทุกคนเฉาก๊วย วู้ฮู้สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่นครนายกนะ เป็นวันที่สองแล้ว ก็วันนี้เราเราจะกลับวันนี้แหละ ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานทุ่งนาน้อยนะ ก็เรามากินข้าวที่นี่ ที่นี่ก็จะเป็น เป็นเหมือนร้านแนวแนวคาเฟ่อะมีข้าว มีน้ำ มีอะไรเงี้ย แล้วก็เขาก็จะเป็นเป็นนาแบบนี้เลยนี่ เป็นนาแบบนี้ ก็มีมุมถ่ายภาพแบบเยอะมาก แล้วก็ช่วงนี้ตอนตอนนี้เดือนกุมภานะ ข้าวยังเขียวๆอยู่เลย เดี๋ยวพาไปดู นี่ข้าวเขียวมาก นี่ตรงนี้เป็นวิวนาเลย พาไปดู นี่ยังไงแจ่มปะล่ะ สะพานทุ่งนาน้อยทุกคน ถ้ามานะ แนะนำให้มาช่วงเช้าๆหรือไม่ก็เย็นๆเลย แต่ถ้าให้ดีก็มาช่วงเช้าอ่ะ เพราะว่าแดดจะไม่ร้อน เย็นๆแดดก็ไม่ร้อนแต่ว่าคนอาจจะเยอะ นี่ ตอนนี้เรามาประมาณเก้าโมงนะ เนี่ยแดดยังไม่ค่อยร้อนมาก มีแสงแดดถ่ายรูปสวย นี่เดี๋ยวพาดูสะพาน นี่ดูโห ยังไง เฟี้ยวเงาะ สวยมาก สะพานทุ่งนาน้อย ดูดิ สวยจัดๆเลย นี่โห นี่ก็จะมีพวกที่นั่งพวกอะไรอย่างนี้ด้วยนะ นี่นี่ดูดู เดี๋ยวพาไปดูตรงนู้นนู่นนู่น เออ แล้วก็ทีเด็ดของที่นี่ นี่ทุกคนเห็นสายสลิงอันนี้ไหมเนี่ยเนี่ย สายสลิงอันเนี้ย ไอสายสลิงอันเนี้ย เขามีไว้ส่งอาหารจากตรงนู้น นู่นตรงนู้น ตรงนู้นอ่ะ มันจะเป็นที่สั่งอาหารที่กินข้าวอะไรเงี้ย แต่ว่าบางคนก็ สั่งน้ำใช่ปะ แล้วเขาก็จะ เป็น เป็น เป็นอะไรอะเป็นสลิงอะแล้วก็เอามาส่งให้เราตรงหอคอยนี้ ก็คือเขาไม่ต้องเดินมาเสิร์ฟ เราก็ไม่ต้องเดินกลับไปเอา เพราะว่าถ้าเกิดคนเยอะๆใช่ปะเราก็สั่ง แล้วเราก็เดินเข้ามาข้างในได้เลย พอถึงเวลาเมนูเราเขาก็จะ เป็นลอกอะส่งลงมาให้เราตามสลิง เท่เลย เดี๋ยวเราจะ มารอดูตอนเขาเขาส่งมาให้เรากันตอนเราสั่งน้ำ นี่ข้างในก็จะเป็นเมนูแบบนี้เลย นี่นี่อันอันนี้เป็นเมนูน้ำเขาน่าจะส่งมาให้เราอะ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูลอกที่เขาจะส่งมาให้เรานะ นี่เขาจะส่งมาให้เราผ่านทางนี้เห็นปะมันเป็นลอกเนี่ยอย่างเงี้ย นี่ สายสลิงยาวไปถึงนู่นเลย สั่งน้ำแล้วเขากำลังมาส่งเรา นี่ดูสลิงมัน มันขยับด้วย โอ้รถกำลังมาแล้วอยู่นู่นเลย นี่ดูทุกคนสิบล้อมาส่ง นี่สิบล้อมาส่งอาหาร สิบล้อมาส่งแล้ว <laughs> พ่อเต้ นับก่อน นับสิบล้อ ออกก่อน สิบล้อสิบล้อนี่ดู เดี๋ยวให้ให้ทริปสิบล้อกลับไปด้วย นี่ทุกคนสิบล้อเขามีกระปุกใส่ทริปกลับไป สิบล้อไม่ไปทุกคน แต่ต้องเอาทริปอีก มีเพลงด้วยนะเว้ย ตึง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 อะไรไม่รู้ <laughs> อันเนี้ยเป็นป้ายฮักนาน้อยยงนะ แล้วก็มีควาย <laughs> ก็ประมาณนี้นะสำหรับฮักนาน้อย สวยสวย อยู่ใกล้ๆกับ เขาเรียกว่าอะไรอะเขาหินหล่นอะไรสักอย่างนี่แหละ หรือพิมพ์ใน Google Map ก็ได้ว่าสะพานนาน้อย เออ ประมาณนี้ ทุกคน ตอนนี้เรามาถึงที่ที่สองของวันนี้นะ ที่แรกที่เราไปก็คือสะพานนาน้อยนะ อันนี้เรามาที่ สะพานทุ่งนามุ้ยนะ อย่าจำ สับสนนะ มีนามุ้ยกับนาน้อยนะ ก็ อันเมื่อกี้นาน้อยเราเข้าเลยไม่ได้เสียค่าบริการนี้ นามุ้ยเราต้องเสียคนละสิบสองบาทนะ เป็นค่า เหมือนซ่อมบำรุงไม้ไผ่ นี่ แล้วก็มีจุดคัดกรองด้วย พอคัดกรองเสร็จก็ อันนี้ก็จะเป็นแบบมีของขาย นี่ ก็จะมีของขายด้วย แล้วเขาก็จะมีเหมือนเป็นรีสอร์ทเป็นที่พักด้วยนะ เนี่ย ด้านในนู้นเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าเป็นของนามุ้ยไหมนะ เดี๋ยวต้องลอง ลอง search เอากันดู เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศสะพานนะ นี่บรรยากาศสะพาน ทุ่งนามุ้ย นี่ทุ่งนามุ้ย สะพานก็จะเป็น แนวยาวเป็นถึงนู่นเลยนู่น กว้างมาก ช่วงนี้ก็เดือนกุมภานะ กลางเดือนก็ ข้าวก็จะประมาณนี้ เขียวประมาณหนึ่ง แต่ว่าเรานี้เรามาประมาณจะเที่ยงแล้ว ก็จะแดด นิดหน่อย นี่ทุกคนเราก็เดินเข้ามาข้างในแล้ว สะพานที่นี่จะไม่ได้ แบบมีหลายทางให้ไปมากนะ จะมีบังคับไปทางเดียวเลย ทุกคนครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ ไร่ปอนหวานนะ บ้านไร่ปอนหวาน ก็เป็นเหมือนคาเฟ่ที่อยู่ในสวนผลไม้สวนเงาะ ก็เรามารอขึ้น อ่างเก็บน้ำห้วยปือนะตอนเย็น ตอนนี้แดดมันร้อนอยู่เราก็เลย มาแวะ ตรงไร่ปอนหวานแป๊บหนึ่ง มันจะอยู่ตรงข้ามกับ ทางขึ้นอ่างเก็บน้ำห้วยปือนั่นแหละใกล้ๆกัน ก็เดี๋ยวเรามาแวะหาอะไรกิน หาของกินกันที่นี่ แล้วก็เดี๋ยวรอเย็นๆเดี๋ยวขึ้นไปอ่างเก็บน้ำห้วยปือกัน เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศข้างในว่ามันมันมีอะไร เด่นๆบ้างนะ ประมาณไหน ทุกคนอันนี้เป็น ของกินนะที่เราสั่งมาของไร่ เอ้ยไม่ใช่บ้านไร่ปอนหวานนะ เราสั่งเป็นไส้กรอกกับนักเก็ต แล้วก็นู่นชาเขียว บรรยากาศฟินมากมาก มีน้ำพุด้วยนี่นี่ พวกของขายเงี้ย ของบ้านไร่ปอนหวานก็มีไอติมนะ นี่เป็นไอติมกระครั้งหนึ่งไอติมแนวโบราณโบราณนะแท่งยี่สิบ อันนี้ก็เป็นไอติมวอลอันนี้เป็นเวลาเปิดปิดนะ เสาร์อาทิตย์ก็เปิดแปดโมงถึงห้าโมงเย็น เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> เจ็ดโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นจันทร์ศุกร์ก็เปิดแปดโมงถึง ห้าโมงครึ่งหยุดวันจันทร์วันอังคาร
อันนี้อัญชันค่ะน้ำอัญชัน
นี่น้ำอัญชัน เฮ้ยนั่นก็ผีเสื้อเลยสิอ่ะ นี่นี่เป็นเมนู
พี่กำลังทำกาแฟ
นี่เมนูอาหารนี่ เมนูอาหารของหวานของคาว ครบครัน มีกาแฟ คือที่นี่จะมีสองชั้นนะบ้านไร่ปอนหวาน ก็มีชั้นที่สองชั้นที่สองจะเป็นเหมือนชั้นเอาไว้ชมวิวเดี๋ยวพาขึ้นไปดู โอ้มันสวยนะทุกคนเหมือน แนวแนวบ้านต้นไม้เลยนี่มีต้นไม้โผล่มาตรงนี้ เนี่ยมีชิงช้าตรงนี้ด้วย แล้วก็โอ้โหตรงนี้ยังแจ่มแมว นี่ ถ้าเป็นตอนเย็นๆอ่ะตอนนี้มันมีแดดอยู่ มานั่งชมวิวเนี่ย ดูดิ ยังไงแจ่มแมวปะล่ะเห็นวิวหมดเลยอันนี้ก็เป็นต้นไม้นี่ สวยจัด โอ้ยมีชั้นด้วยทุกคนนี่ดู เฮ้ย เนี่ยมีชั้นด้วย อ๋อแต่แต่แต่ว่าเขาปิดประมาณนี้สำหรับชั้นสองทุกคน เขาน่าจะเป็นเหมือนสวนเงาะนะเนี่ย นี่สวนเงาะ ไม่สวนเงาะหมดเลยจอดรถก็จอดในภายภายในสวนเงาะนี่แหละเนี่ย แต่ว่าห้ามเด็ดผลไม้นะจ๊ะ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงอ่างเก็บน้ำทรายทองแล้วนะครับ ว้าว ก็อันนี้น่าจะน่าจะเป็น ที่เช็คอินสุดท้ายของพวกเราแล้ว สำหรับทริปนครนายกสองวันหนึ่งคืน ก็ประมาณนี้แหละ นี่อ่างเก็บน้ำทรายทอง เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศของอ่างเก็บน้ำ น้ำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ แล้วก็นี้เป็น เราจะเห็นพระอาทิตย์ตกตรงสันเขาตรงนี้ ก็มัน มันก็จะติดกับอ่างเก็บน้ำห้วยปือเลยห่างกันประมาณ สองสาม โล ถ้าใครมาห้วยปือก็แวะมานี่ด้วยก็ได้ช่วงเย็นๆ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับกรุงเทพแล้ว ก็ขอบคุณที่รับชมครับ ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย